شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. واتقوا الله إن الله سميع عليم.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض.
فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العلي العظيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการชะฮ์รู่รอมาฎอนกุญแจสู่สวงสวรรค์
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ด้วยพระนามแห่งพระผู้อภิบาลผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ ขอความสันติจากพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดและครอบครัวผู้บริสุทธิ์ของท่านรวมทั้งบรรดาศาสนทูตทุกท่านของพระองค์ และขอความสันติจากพระองค์จงประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน
ด้วยเหตุนี้เองในวันนี้เราจึงใคร่ที่จะนำเอาเรื่องราวของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและวงศ์วานของท่าน ซึ่งได้มีกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานและก็โดยเฉพาะอัสบาบุนนุซูลคือสาเหตุแห่งการประทาน โองการ มายังพวกเขาเหล่านั้นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเนื่องจากในเดือนนี้เป็นชะฮ์รู่รอมาฎอนเป็นเดือนแห่งการที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมานั่นเองนะครับ
เราเห็นได้ว่า ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ประมาณ 29 สุเราะห์ด้วยกันนะครับที่ขึ้นต้นด้วยอักษรมุกอตานี้บางครั้ง อาจจะขึ้นต้นด้วยอักษรเดียวพยัญชนะเดียวนะครับเช่นในสุเราะห์นูนนะครับที่ขึ้นต้นด้วยนูนหรือว่ามีสองอักษรนะครับเช่นยาซีน ฮามีม และบางครั้งขึ้นต้นด้วย3อักษรเช่นอลิฟลามรออลิฟลามมีมนะครับ บางครั้งก็4อักษรเช่นอลิฟลามมีมซอด หรือบางครั้ง5อักษรเช่น กอฟอายาอินซอดทั้งหมดเหล่านี้นะครับซึ่งเป็น พยัญชนะนะครับที่ขึ้นต้นในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเราจะเรียก สิ่งพยัญชนะที่ขึ้นต้นนี้ว่าฮูรูฟุลมุกอตตะนั่นเอง
ประเด็นมันมีต่อไปว่าการที่เรานั้นจะสร้างความรักและก็มอบความรักให้แก่ลูกหลานของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมซึ่งอยู่ในฐานะที่เรานั้นควร และจำเป็นจะต้องมอบความรักอันนี้ให้แก่พวกท่านเหล่านั้นด้วย นั่นก็คือว่าแม้กระทั่งว่า ลูกหลานของท่านรอซูลุลลอฮ์ผู้ที่มีความใกล้ชิดยิ่งนี้ ได้เสียชีวิตลงไปแล้วหรือมีชีวิตอยู่ก็ตามเราจำเป็นจะต้องแสดงออกถึงความรักที่มีต่อบุคคลเหล่านั้นด้วยนะครับตามโองการนี้
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าภรรยาของท่านศาสดานั้นจะได้รับ ตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งของอุมมุลมุมินีนมารดาแห่งศรัทธาชน อัลกุรอานหลายต่อหลายโองการนะคะโดยเฉพาะโองการที่31ของสุเราะห์อัลอาฮซาบนั้นได้กล่าว พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงตรัสไว้ว่าจงบอกกับพวกนางว่าให้พวกนางนั้นได้ปฏิบัติตนให้ดีและถ้านางปฏิบัติตนที่ดีแล้วผลตอบแทนและมรรคผลรางวัลที่พวกนางจะได้รับนั้นมีถึง2เท่า นะคะ คำสั่งนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสกับบรรดาเหล่าสตรีว่าจะต้องมีตักวา มีความยำเกรง
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่วงต่อไปจะเป็นช่วง วิสัยธรรมวิสัยทัศน์
ในเรื่องราวของการถือศีลอดนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมิติมันมีแง่มุมต่างๆมากมายซึ่งแน่นอนเหลือเกินในทัศนะของอิสลามในทัศนะของบุคคลที่เรียกตนเองว่าเป็นมุสลิมนั้นอะไรก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะไรก็ตามที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานมาให้เป็นหลักในการปฏิบัติหรือพูดง่ายๆก็คือกำหนดให้เป็นศาสนบัญญัตินั้นสิ่งหนึ่งที่พวกเขารับทราบกันอย่างถ่องแท้และ 100% นั้นก็คือการปฏิบัตินั้นๆจะยังคุณประโยชน์ให้กับผู้ที่ปฏิบัติอย่าง 100%
กุรอานได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเดือนรอมฎอนนั้นถือเป็นช่วงเวลาของการประทานอัลกุรอานลงมานะครับและ ตัวของอัลกุรอานเองนะครับการประทานอัลกุรอานลงมานั้นและความสำคัญของกุรอานได้ทำให้เดือนนี้มีความสำคัญตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่ารายงาน หะดีษหรือวจนะของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมและวจนะของบรรดามะซูมินอะลัยฮิมุสสลามที่พูดถึงความประเสริฐของการอ่านอัลกุรอาน ในเดือนนี้นะครับเราอาจกล่าวได้ว่าอาจเนื่องมาจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่กุรอานได้ถูกประทานลงมา
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแนะนำเดือนรอมฎอนของพระองค์เอาไว้และในโองการดังกล่าวนั้นนอกจากจะแนะนำเดือนรอมฎอนแล้วพระองค์จึงได้กล่าวถึงความสำคัญของอัลกุรอานและกล่าวถึงการถือศีลอดในบางแง่บางมุมและเงื่อนไขในการถือศีลอดนะครับ ซึ่ง ในสรุปจากครั้งที่แล้วเห็นว่าเงื่อนไขสำคัญในการถือศีลอดนั้นก็ไม่แตกต่างอะไรไปจากการประกอบพิธีฮัจญ์ณบัยตุลฮารอมนั่นหมายความว่าอยู่บนพื้นฐานของความสามารถและก็ความเข้มแข็งของร่างกายและก็ความ บริสุทธิ์ใจที่เราจะทำเพื่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพระองค์ได้กล่าวยืนยันไว้ว่าการที่ข้าได้กำหนดการถือศีลอดแก่สู่เจ้านั้นก็เพื่ออะไรครับหวังว่าละอัลละกุม ชาละอัลละกุมตัชกุรูนะเพื่อว่าสู่เจ้านั้นจะได้ขอบคุณในเนียมัตขอบคุณในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอบคุณในพระผู้ซึ่งมี บุญคุณต่อเราท่านนั่นเองนะครับ
ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสถานีมุสลิมะค่ะ ซึ่งจะเป็นเรื่องราววิชาการที่เกี่ยวกับมุสลิมะ
ขณะที่เรานั้นจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนนะคะสิ่งที่จำเป็นนั่นก็คือการอุ่นเครื่อง การอุ่นเครื่องที่สำคัญก็คือการอุ่น วอร์มร่างกายของเราเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าในการวอร์มเครื่องหรือการวอร์มร่างกายของเรานั้น หมายถึงการออกกำลังกายอย่างใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าในการอุ่นเครื่องนี้เราต้องรู้จักเดือนรอมฎอนนั้นจากเดือนรอญับแล้วก็ชะบานนะคะซึ่งในอามันอิบาดัตในการปฏิบัติต่างๆในเดือนรอมฎอนนี้ก็ต้องมาพื้นฐานมาจากเดือนรอญับแล้วก็ชะบานเช่นเดียวกัน ในเดือนรอญับแล้วก็เดือนชะบานที่ก่อนหน้านี้นะคะที่ท่านผู้ชมนั้นในบางท่านก็อาจจะ ปฏิบัติในเรื่องของ อามัลในเรื่องของการถือศีลอดนะคะในด้านมุสตะฮับหรือว่าแล้วแต่นะคะในแต่ละท่านก็อาจจะชดใช้นะเป็นการถือศีลอดชดใช้นะคะที่ของเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานะคะ
ในซูเราะห์วัลอัสเนี่ยได้บ่งบอกถึง4แบบแผนในการดำรงชีวิตของพวกเราที่ว่าเราจะได้ไม่ขาดทุนในการที่เราจะดำรงชีวิตของเราเพื่อที่เราจะได้ขัดเกลาจิตวิญญาณของตัวเราเองและการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบด้วย
ค่ะ อืม ค่ะซึ่งในสี่ขั้นตอนนั้นขั้นตอนแรกเป็นยังไงคะ
นะคะในขั้นตอนแรกถ้าเราได้มามองในตัวบทของอายะห์นะคะก็ขอจะอ่าน
ค่ะ
ในโองการของซูเราะห์วัลอัสให้กับพวกเราได้รับฟังก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของวิถีเยาวชน ก็กลับมาพบกับดิฉันฟาติมาบาตูนอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนของเดือนรอมฎอนอันทรงเกียรตินี้ แล้ววันนี้เราจะมาดูซิว่าคุณพ่อคุณแม่คิดอย่างไรที่บรรดาเยาวชน เอาเขาเป็นไอดอล และขณะนี้คุณนริสคอตูนก็ได้รอเราอยู่แล้วค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเชิญไปพบกับท่านทั้งสองได้เลยค่ะ
คำว่าไอดอล นี้เราก็ตามที่พ่อแม่เราได้กระทำ ทำความดีนะครับตามหลักศาสนาอิสลามก็อยากจะให้ยึดตามหลักนั้น
เพราะคิดว่า เราก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดีอยู่แล้วทุกวันนี้ขอให้ เขามีความคิดตรงนี้ตามให้ตลอดให้ถึงฝั่ง ต่อมาอย่างมีคุณภาพ พยายามรักษา อยู่ในแนวทางของศาสนาให้มากที่สุด
ตามทัศนะอิสลาม เรามีไอดอลอยู่แล้วคือท่านศาสดามุฮัมมัดและท่านหญิงฟาติมาเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด
แท้จริงในพวกเขานั้นย่อมมีแบบฉบับอันดีงามสำหรับผู้ที่มีความมุ่งหวังในอัลลอฮ์และวันกิยามะห์ซึ่งตรงนี้นั่นก็คือกล่าวถึงแบบฉบับที่ดีงามของบรรดาอัมบิยะห์นั่นเองค่ะ
เสวนาพิเศษนะครับในเรื่องของ ฐานอำนาจการเมืองของโลก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มุสลิมที่เคยอยู่กันดีๆเนี่ยนะ ก็เกิดมีปัญหา เนื่องจากว่าหลายคนทะเยอทะยาน เรียกว่าทะยานอยากนะ
อืม ครับ
อยากจะมี ราชวงศ์ที่เป็นของตัวเอง หลงกลถูกบรรดาประเทศเหล่านั้นหรอก
อืม
สังเกตอย่างนี้ครับว่าประเทศมุสลิมเนี่ยเมื่อก่อนแถบๆนั้นนะเขาเรียกว่าชาม
ครับ
นะครับชามหมายถึงซีเรีย เลบานอนอิรักปาเลสไตน์แล้วก็จอร์แดน แต่ปัจจุบันนี้คำพูดว่าชามเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีเหลืออยู่ มันแบ่งออกเป็นนะ
ครับ
ประเทศเล็กประเทศน้อยเดิมซีเรียกับเลบานอนเนี่ยมันประเทศเดียวกันนะครับ แต่เมื่อฝรั่งเศสเข้าไป ก็แบ่งกับอังกฤษ ก็เรียกลักษณะของมหาอำนาจก็คือ divide and rule
เพราะฉะนั้นมหาอำนาจเนี่ย เขาก็แย่งชิงดินแดนเหมือนอย่างกับผ่าแตงโม
อืมอืม
อาณาเขตของอาณาจักรออตโตมันแล้วก็อิหร่านแล้วก็มูกัล ไม่พอฮอลแลนด์เข้ามาอีก
อืม
ฮอลแลนด์เข้าไปยึดอาเจสุมาตรา ไปรบกับอาเจสุมาตรารบเท่าไหร่ก็ไม่ชนะ ปรากฏทำไงดี เพราะว่าอุลามาเข้มแข็งมากในอาเจเข้มแข็งมาก ก็ต้องไปยุแยงให้อุลามาทะเลาะกัน
อืม
ก็กลายเป็นทะเลาะกันอุลามาแต่ละคนก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เวลาอุลามาทะเลาะกันก็รบสู้ฮอลันดาไม่ได้ ก็เลยเสียอำนาจไปก็ยึด อาเจสุมาตราไปรวมทั้งชวาด้วยอะไรด้วย
อืม
ฮอลแลนด์ก็ปกครองอยู่
ท่านก็จะได้พบกับช่วงสารคดี มุสลิมสุวรรณภูมิ
خالقي ومعيني عدت من غربتي وعاد يقيني، فتقبل يا رب مني رجوعي، واستجب دعوتي وبارك يقيني.
ในขณะที่อิสลามเผยแผ่เข้ามาทางใต้ของสุวรรณภูมิ ขณะนั้นทางทิศเหนือตรงกับสมัยที่ชนชาติไทยได้สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้น ซึ่งปรากฏหลักฐานชัดเจนว่า อาณาจักรสุโขทัยมีการค้าขายกับพ่อค้ามุสลิมทั้งจากอาหรับเปอร์เซียและอินเดียแล้ว และในอาณาจักรสุโขทัยก็มีพ่อค้ามุสลิมมาพำนักอาศัยอยู่แล้วเช่นเดียวกัน หลักฐานสำคัญที่ระบุว่ามุสลิมเข้ามาติดต่อสัมพันธ์กับอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็คือ ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งมีข้อความตอนหนึ่งว่า เบื้องตีนนอนเมืองสุโขทัยนี้มีตลาดประสาน มีพระอาจนะ มีปราสาท มีป่าหมากพร้าว ป่าหมากกลาง มีไร่ มีนา
واستجب دعوتي وبارك يقيني، فتقبل يا رب
คำว่าประสานที่ปรากฏในหลักศิลาจารึกนั้นมาจากคำว่าบาซ่า ซึ่งแปลว่าตลาดของแห้งในภาษาเปอร์เซีย สอดคล้องกับคำกล่าวของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอดีตนายกรัฐมนตรีที่ว่า สำหรับศาสนาอิสลามหรือคนที่นับถืออิสลามนั้น น่าจะมีอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าประเทศไทยนี้ตั้งแต่เริ่มประวัติศาสตร์ชาติไทย เพราะศาสนาอิสลามได้เผยแผ่เข้ามาถึงอินโดนีเซียและแหลมมาลายูนั้น ก่อนที่คนอีกเผ่าหนึ่งจะได้เคลื่อนตัวมาจากยูนนานใต้
สำหรับวันนี้รายการชะฮ์รู่รอมาฎอนกุญแจสู่สวงสวรรค์หมดเวลาลงอีกแล้วครับ
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واهدنا إلى طريق مستقيم. اللهم نور قلوبنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن. اللهم أدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم نور قلوبنا بالقرآن. اللهم لا تفرق بيننا وبين القرآن. آمين.